อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับวันนี้นะครับมาจัดโปรครับสาย PE ตัวเทพ นะสาย PE ตัวเทพตัวท็อปนะครับ PE ถัก 16 จากค่าย G-Max ผมบอกได้เลยว่าแม่งตัวท็อปเลยนะครับปกติเนี่ยม้วนละ590 บาทม้วนหนึ่งนะครับความยาว100 เมตร590 บาทเดี๋ยวเรามาท้ายคลิปกันว่าราคาเท่าไหร่ นะครับอันนี้จัดโปรเดือน 11 ให้นะครับเรียกว่าราคาจุกๆราคาจุกๆก็เหลืออยู่ประมาณ10กว่ากล่องนะครับ10กว่ากล่องก็ใครเร็วใครได้แล้วกันนะมาเริ่มกันที่ PE 1.5 ครับตัวนี้ก็สำหรับคนที่ตีรอกหยดน้ำนะครับใส่หยดน้ำใส่สปินสักเบอร์ 2,000 2,500 นะครับแนะนำใส่เบอร์นี้ได้เลยนะครับสายช่อนสายกระพงสายชะโดได้หมดนะครับ PE 1.5 ถัก 16 รับแรงดึงได้25 ปอนด์นะครับหน้าตัดอยู่ที่ 0.23 มิล นะครับใครที่อยากจะซื้อ100 เมตรผมก็ตัดให้ม้วนหนึ่งบางคนรอกตัวใหญ่หน่อยอาจจะต้องใช้150ถึง180 เมตรก็ซื้อ2ม้วนนะครับเดี๋ยวผมตัดให้2ม้วนเพราะมันต่อเนื่องกันอยู่แล้วนะครับ มา P2 ครับเบอร์ยอดฮิตตลอดกาลนะครับคิดอะไรไม่ออกใช้ PE2 ไว้ก่อนนะครับรับแรงดึงได้30 ปอนด์หน้าตัด 0.26 มิลนะครับถัก16 เส้นแท้ๆสายสีขาวนะครับเรียบเนียนสายโคตรเนียนผมบอกได้คำเดียวนะครับสายโคตรเนียนและไม่อมน้ำตัวนี้นี่ ผมเคยใช้ช่วงที่เขาออกแรกๆเลยนะครับเอาไปงัดเก๋าแบบไซส์10กว่านี่ออกจากกังหันนี่ลอยมาเลยนะครับแต่ใช้ PE 3นะ แล้วก็ PE 3ครับรับได้45 ปอนด์หน้าตัด 0.30 ตัวนี้มันดีอย่างครับเส้นมันเล็กแต่ว่ามันรับแรงดึงได้เยอะนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้รอกตัวเล็กแต่ว่า ชอบจุสายแบบ ยังไงอะแบบลุยๆอะถึกๆอะนะครับก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับPE 3รับได้45นะครับหน้าตัด 0.30 PE 4ครับสาย cast เหยื่อชายฝั่งนะครับ cast อินทรีตกสละตกประสากนะครับ นะจัดตัวนี้ได้เลยตัวนี้เนี่ยสาย cast โดยตรงเลยนะครับหน้าตัด 0.35 ครับรับได้60 ปอนด์โอ้โหเหลือเฟือหรือว่าเป็นพวกแข่งสวายก็ใช้เบอร์4ก็พอนะครับสายสวยมาก นี่แล้วก็เบอร์5ครับ PE 5นี่ก็สำหรับคนที่ชอบลงหน้าดินนะครับ cast เหยื่อตัวใหญ่ๆนะครับหรือว่าพวกตีเหยื่อสดปลาชะโดอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่อยากจะใส่สาย PE 8บางคนไปใส่ PE 8เนี่ยโอ้โหปลามันก็รู้ครับเส้นมันใหญ่นะครับนี่จัดตัวนี้เลยครับถัก16นะครับเบอร์5รับได้65 ปอนด์หน้าตัดอยู่ที่ 0.38 มิล โคตรเล็กอ่ะ นี่โคตรเล็ก ผมบอกได้เลยว่า มันเล็กเท่ากับ PE 3ของยี่ห้อจุดๆแพงๆอีกนะครับแต่ตัวนี้ถัก16และสายเนี่ยเรียบมากรับรองไม่มีอมน้ำครับ Super Strong Braid ถัก16 in 1นะครับโคตรหล่อบอกได้เลยว่าม้วนละ590จัดโปรครับ จัดโปรถึงสิ้นเดือนหรือจนกว่าจะหมดนะครับแต่ดูแล้วแป๊บเดียวมันหมดอยู่แล้วนะครับม้วนละ390 บาทเรียกได้ว่าขาดทุนอีกแล้วนะครับม้วนละ390 บาทอยากได้กี่ม้วนอยากได้กี่เบอร์นะครับพิมพ์แจ้งแอดมินให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าบางเบอร์มันมี2กล่องบางเบอร์มันมี3กล่องแค่นั้นเองบางเบอร์ก็มีอยู่กล่องเดียวนะครับฉะนั้นรีบจัดด่วนๆนะครับจัดด่วนๆนะครับทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท 85 ได้เลยนะครับเนื้อสวยมากเนื้อขาวเนียนเลยครับ รับรองไม่มีอมน้ำตีไกลแน่นอนนะครับ โอเคงั้นก็ผมต้องลาไปก่อนนะครับ จัดโปรโหดๆครับผม